ห้ามพลาดกันเลยนะคะวันนี้จัดตัวพิเศษมาให้ดูกับ Cross GR ปี 2022 ราคาเท่าตัวท็อปเลยแต่ได้เป็นรุ่นพิเศษค่ะคุณลูกค้าคันนี้ 749,000 บาท ว้าวมากได้รถปี 2022 ด้วยนะคะกับรุ่นพิเศษ ชุดแต่ง GR แท้โรงงานรอบคันนะคะสภาพตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมากล้อง 360 องศามีมาให้นะคะ หลังคาสลูปมีมาให้ครบ สภาพภายในสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะในช่อง SUV มือ2นะคะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้มาเจอกันนะคะที่เพชรยนต์สาขา3นะคะสุวินทวงศ์46 นะ วันนี้นะคะพามาอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆ 1 คันนะคะสำหรับใครที่มองหา crossover มือ 2 หรืออยากได้เป็นรถ SUV Hybrid ประหยัดน้ำมันวันนี้นะคะนุชจัดตัวท็อปมาให้ดูหรือว่ารุ่นพิเศษนั่นเองนะคะจัดรุ่นพิเศษมาให้ดูในราคาที่แบบได้เท่าตัวเริ่มต้นหรือว่าตัวรองท็อปเลย ราคาดีมากนะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าได้เป็นรุ่นพิเศษ แต่ได้ราคามาเพียงแค่ 749,000 บาทเท่านั้นนะคะได้รถปี 2022 ไปใช้งานด้วย คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่ง GR แท้รอบคันสวยๆเลยรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้นะคะจะสวยเดิมแท้แค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลย ใครที่กำลังมองหารถ SUV ไว้ใช้งานประหยัดน้ำมันทนทานขับสนุกอยู่นะคะวันนี้บอกเลยจัดรุ่นพิเศษมาให้ดูในงบไม่ถึง 800,000 คุ้มมากๆคันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันด้านหน้าตัวรถนะคะคันนี้ตกแต่งด้วยกระจังหน้าสีดำเงาสวยกริบเดิมเลย มาพร้อมกับกล้องรอบคันหรือว่ากล้อง 360 องศามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light มีมาให้สภาพสวยเลยไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าขาคันนี้ตัวงานสีไม่มีผิดเพี้ยนนะคะสะกิดหินไม่มีเลยริ้วรอยตัวรถสภาพสวยกริบเดิม ในส่วนของรายละเอียดฝากระโปรงนะคะไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มนะคะฝากระโปรงเดิมๆเลยคุณลูกค้าคันนี้สวยมาก กระจกเดิมโรงงานรอบคันนะคะ part เดิมจากโตโยต้าด้วย และคันนี้นะรถเพิ่งรับเข้าร้านมานะคะยังไม่ผ่านการสปารถเลยนะคะและนี่คือสภาพแรกเข้า บอกเลยว่าสวยมากราคา 749,000 บาท ในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อสภาพสวยเดิมได้แม็กเดิมโรงงานขอบ 18 ยางปี 23 ทั้ง 4 เส้นแล้ว ดอกยางเนี่ยนุชดูแลให้ในวันปล่อยรถเลยนะคะคุณลูกค้าเดี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิม กระจกเดิมนะคะจากโตโยต้าเลยนี่นะคะ สวยมาก ในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างคันนี้นะคะ สีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้าค่ะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวแล้วก็มาพร้อมกับกล้องรอบคันเลยเดี่ยมสันเส้นสายด้านข้างนะคะ สภาพสวยกริบเลยคุณลูกค้าเดี๋ยวให้ดูงานสีด้านข้างนิดนึงนี่นะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มสภาพเนียบมากคันนี้ บอกได้เลยว่าสวยครบจบในราคาที่แบบถูกด้วย 749,000 นะคะรถปี 2022 มากับบอดี้สีดำดุๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึง ในส่วนของรายละเอียดภายในคันนี้นะคะ ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ ด้วยเบาะหนังนะคะลาย GR นะคะ สภาพสวยๆนะคะ เดินตะเข็บด้วยด้ายสีขาว คอนโซลกลางมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ หมวดต่างๆ มีมาให้ครบนะคะ จอทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้นะคะ กล้องรอบคันพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หลังคาสลูปมีมาให้สภาพสวยแบบนี้เลย ภายในสวยหรูค่ะ คันนี้นะคะ ได้ออปชันมาค่อนข้างครบเลยและที่สำคัญ ประหยัดน้ำมันดูแลง่ายนะคะ ราคาถูกมากๆเลยคันนี้ โครงสร้างต่างๆนะคะ ตัวน็อตต่างๆ มาในสภาพเดิม แผงประตูด้านข้างสวยเดิมแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะน็อตแต่ละจุดเดิมๆแบบนี้เลย คุณลูกค้ากระจกรอบคัน part เดิมด้วย ในส่วนของรายละเอียดตัวเสา B นะคะน็อตเดิมแบบนี้นะคะ สภาพสวยๆนี่นะคะน็อตไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ แผ่นเพจสีดำมาในสภาพเดิม วันเดือนปีผลิตนะคะ อยู่ในสภาพเดิมแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็รอยเมคอาร์คต่างๆนะคะ สภาพสวยนี่เดี๋ยวนุชแงะให้ดูเลยเมคอาร์คเรียงยาวสวยงามค่ะคุณลูกค้าคันนี้นะคะ ตอบโจทย์เลยใครที่มองหารถ SUV สภาพน้องๆ ป้ายแดงราคาสุดคุ้มนะคะ คันนี้ใช้งานมือเดียว ไมล์ใช้งานแสนต้นเท่านั้นนะคะ รถปี 2022 สภาพเกรด A เลยนี่รุ่นพิเศษนะคะ ชุดแต่ง GR แท้รอบคันสวยๆเหลี่ยมสันต่างๆ ของตัวรถไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัว ด้านหลังห้องผู้โดยสารนิดนึง นี่เปิดเข้ามาแล้วนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางเลยนะคะ ได้ในส่วนของแอร์ตอนหลังมีมาให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับช่องเสียบสาย USB ซอกประตูต่างๆ มาในสภาพเดิมน็อตเมคอาร์คสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะสวยมากนะคะ ครบจบในคันเดียวแน่นอนนะคะ ได้ทั้งความประหยัดตัวท็อปราคาถูกนะคะราคาเนี่ยเทียบเท่ากับตัวพิเศษของรุ่นนี้เลยนะคะเพราะว่า GR เนี่ยราคาจะขายอยู่ประมาณ 800,000 กว่านะ วันนี้จัดมาให้ค่ะคุณพี่ 749,000 บาทเท่านั้นนะคะสภาพสวยๆเลยเรียบสันรอบคันสวยงามแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าสภาพรถบอกเลยว่าเกรด A 100%ไม่มีตำหนิค่ะ คันนี้เพิ่งรับเข้าร้านมาด้วย ด้านท้ายเนี่ยค่ะไฟท้ายเดิมโรงงานสภาพสวยนะคะ พร้อมกับโลโก้มาในสภาพเดิมแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยหลุด กระจกหลัง part เดิมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดประตูด้านหลังเปิดปิดระบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้ถึง 5 ใบเลยนะคะ แล้วก็ไม่พอเท่านั้นได้ในส่วนของนี่เลย ตัวโครงสร้างเดิมนะคะน็อตยึดท้ายนะคะต่างๆนะคะ แล้วก็ไฟท้ายต่างๆมาในสภาพเดิมนี่นะคะ ถาดหลังมีมาให้นะคะ จากโรงงาน อุปกรณ์เสริมนะคะ แม่แรงเครื่องมือต่างๆ มีมาให้ครบจากโรงงานด้วยนะสวยคุ้มค่าค่ะ คันนี้นะคะ กับ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety GR Sport นะคะคันนี้เป็นรุ่นพิเศษเลยของตัว Cross สนใจนะคะ ติดต่อจองเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 091 นะคะ 4447982 ค่ะโป่งซุ้มล้อสภาพเดิมๆ ได้แม็กอลลอยสี two-tone สภาพสวยขอบ 18 นะคะเหลี่ยมสันต่างๆ มาในสภาพเดิม ภายนอกภายในสเปคเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าภายในเนี่ยกว้างมากคุณลูกค้าคันนี้นะนั่งสบายนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้ โครงสร้างต่างๆ มาในสภาพเดิมๆนะคะ และไม่พอเท่านั้นค่ะนี่เลยนะคะเสาบีนะคะ ตัวน็อตเมกอาร์คนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยช้ำเนาะเมกอาร์คสวยๆเดิมๆนะคะ แล้วก็นี่เลยภายในออปชั่นครบนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดออปชั่นกันนิดหนึ่งนะสำหรับตัวโฉมนี้ นี่เลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะพวงมาลัย multifunction มีมาให้แล้วนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดรุ่นพิเศษนะคะ จะมีเพิ่มเติมมาก็คือ ระบบช่วยออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ช่วยอัตโนมัติ Cruise Control มีมาให้ รับสายนะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียง Siri นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ 110,582 กิโลคันนี้ คือไมล์แท้โรงงานเลยนะคะ ได้ไมล์หลักแสนนะคะ ไมล์แสนต้นเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์กำลังสวยกับรถใช้งานนะคะ กับรถใช้งานที่แบบว่าขึ้นชื่อในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเนาะ ไมล์แสนต้นๆเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะคะ กับราคา 749,000 นะเรทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 13,500 บาท พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 1.29 ใครสนใจเนี่ยคะคันนี้รีบจับจองได้เลย เพราะสเปคนี้นานๆจะมีหลุดเข้ามาด้วยนะคะ ราคาเบาๆรุ่นพิเศษเนาะมาดูในส่วนของรายละเอียดเรื่องออปชันกันต่อนะคะ คันนี้จะได้ในส่วนของตัวจอทัชสกรีนนะคะรองรับในส่วนของตัวบลูทูธนะคะ แล้วก็วิทยุสั่งงานด้วยเสียง Siri Apple CarPlay Android Auto มีมาให้ครบเลย แล้วก็กล้องรอบคันนะคะ นี่สวยมากคันนี้ครบเลยคุณลูกค้า ดูแต่ละมุมได้นะคะ กดดูได้เลยนะนี่นะคะ สวยมาก กล้อง 360 องศานะคะเราก็จะเป็นระบบ Air Auto Push Start GR แท้สวยๆ แบบนี้ เกียร์ออโต้นะคะ ขับสนุกขับนุ่มนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะใครที่อยากได้รถใช้งานในเมืองนะคะ แบบว่าวิ่งใช้งานใช้ชีวิตประจำวันเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์อัตรากินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลลิตร ถือว่าประหยัดมากๆสำหรับรุ่นตัว 1.8 นะคะ และคันนี้ได้เป็นขึ้นชื่อในเรื่องของ SUV Hybrid ที่ขายดีในตลาดรถมือ 2 ด้วยนะคะ สนใจนะคุณพี่รีบได้เลย คันนี้สภาพโดยรวมนะคะใหม่กริบเลยนะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นสภาพแรกเข้า โครงสร้างต่างๆนะคะ เดิมๆแบบนี้สวยๆค่ะ คุณลูกค้า แผงประตูนะ ก็อยู่ในสภาพเดิมกระจกรอบคัน part เดิมสวยเดิมแบบนี้นะคะเหลี่ยมสันต่างๆ มาในสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าไม่มีริ้วรอยแตกร้าวสภาพสวยนี่นะคะ บอกเลยว่าสภาพโดยรวมเนี่ยสวยมากคันนี้ใครพลาดบอกเลยเลยว่าน่าเสียดายมาก ได้ทั้งตัวท็อปราคาถูกนะคะ แล้วก็ออปชั่นจัดเต็มสภาพรถสวยเดิมโรงงานนะคะ การันตีมาให้ตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมา สนใจรายละเอียดคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้หน้าห้องเครื่องเนี่ยจะอยู่สวยเดิมแค่ไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาแล้วชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า 1.8 ลิตรนะคะ คันนี้อัตรากินน้ำมันนะคะอยู่ที่ 23 กิโลลิตรนะคะ เป็นตัวระบบไฮบริดกับตัวเบนซินเนาะก็ใช้งาน 2 ระบบนั่นเองมาในสภาพเดิม หน้าห้องเครื่องนะคะ ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลซึมค่ะ สภาพสวยเดิมโครงสร้างน็อตแต่ละจุดนะ มาในสภาพเดิมแบบนี้นะคะก็ไฟหน้ารถนะคะ ไม่มีการโดนเปลี่ยนนะ ไฟหน้าเดิมๆแบบนี้เลยคุณลูกค้านี่นะคะน็อตแต่ละจุดเดิมๆฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนมาในสภาพเดิมจากโรงงานแล้วนะคะการันตีตัวรถมาให้เลยคันนี้สวยครบจบในคันเดียวนะคะ กับ Cross GR ปี 2022 นะคะ ราคา 749,000 นะเรทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,500 บาทเท่านั้นนะคะใครที่มองหา Cross มือ 2 จัดได้เลยวันนี้พามาอัปเดตนะคะ ตัวรถเข้าใหม่ สภาพสวยๆเลยใครอยากได้รุ่นไหนโฉมไหนนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาหนูได้สำหรับวันนี้นะคะฝาก PFC นะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถมือ 2 หรือว่ารถ SUV มือ 2 เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ